เซลล์สุดท้าย บทที่หนึ่ง เมืองอนาคต และห้องทดลอง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผนังกระจกใสของตึกอัจฉริยะกลางเมือง แผงโซลาร์เซลล์บนยอดตึก สะท้อนแสงสีเงินระยิบระยับลงมาบนถนน รถไฟฟ้าไร้คนขับ เคลื่อนตัวอย่างเงียบกริบ ราวกับเลื่อนไปบนอากาศ หุ่นยนต์ส่งของเดินเรียงแถวบนทางเท้าเหมือนฝูงมดที่ทำงานไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ขณะที่ตึกสูงระยิบระยับด้วยแสงไฟ แอล อี ดี ที่ปรับเปลี่ยนสีตามโหมดการประหยัดพลังงาน ทั้งเมืองหมุนเวียนอยู่บนพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากแสงอาทิตย์กลางวัน และกักเก็บไว้ในแบตเตอรี่สำรองขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่ทั่วเมือง เพื่อให้ชีวิตกลางคืนยังดำเนินไปได้อย่างไม่สะดุด ดรไทเลอร์ก้าวเดินไปตามทางเดินยาวของอาคารวิจัยที่ตั้งอยู่ติดกับย่านอัจฉริยะ เขาเปิดประตูเข้าสู่ห้องควบคุมไฟฟ้ากลางเมือง ภายในเต็มไปด้วยจอภาพและแผงควบคุมขนาดใหญ่ สายตาของเขาจับจ้องไปที่กราฟสีแดงและสีส้มบนจอหลัก สัญญาณชัดเจนว่ากำลังมีปัญหาเรื่องพลังงาน เขาหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาตรวจสอบรายละเอียด แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้มาเกินทศวรรษ เริ่มเสื่อมสภาพ ความจุไฟฟ้าที่เคยพึ่งพาได้ กลับร่วงโรยลงทุกวัน เสียงเตือนดังขึ้นจากจอภาพบนตึกหลายแห่งทั่วเมือง Battery Storage Alert ระบบสำรองพลังงานเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ High Demand Warning กรุณาประหยัดพลังงาน ดรไทเลอร์ขมวดคิ้ว ถ้าเราไม่ทำอะไร ภายในสองเดือน ระบบโรงพยาบาล ขนส่ง และแม้แต่เครือข่ายสื่อสารจะเริ่มหยุดชะงัก เสียงเรียบของเขาแฝงความกังวลที่ไม่อาจปกปิดได้ อีกฟากหนึ่ง ภายในอาคาร ต้นกล้า เด็กหนุ่มผู้ช่วยวิจัยกำลังง่วนอยู่กับการทดลองในห้องที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ ทั้งเครื่องปั่นไฟ เซ็นเซอร์วัดกระแสไฟ และสายไฟที่พันกันราวกับรากไม้ แต่ทุกอย่างถูกจัดอย่างมีระเบียบ เขาหยุดชั่วขณะ เมื่อเห็นดรไทเลอร์เดินเข้ามา ดรไทเลอร์ครับ ต้นกล้าเอ่ยด้วยดวงตาเปล่งประกาย ผมอ่านบทความล่าสุดเรื่องอิเล็กโทรไลต์นาโน ถ้าเราปรับสูตรได้ อาจเพิ่มความหนาแน่นของไฟฟ้าได้ถึง สาม เท่าเลยนะครับ ดรไทเลอร์พยักหน้าเบาๆ สายตากวาดไปทั่วห้องทดลอง เป็นความคิดที่ดีต้นกล้า แต่จำไว้นะ สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ต้องปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม รีไซเคิลง่าย และทนทานต่อการชาร์จซ้ำหลายพันครั้ง ถ้าเรามองแค่พลังงาน แต่ละเลยความยั่งยืน โลกอาจพังเพราะน้ำมือเราเอง ต้นกล้ามองออกไปนอกหน้าต่าง รถยนต์ไฟฟ้าเคลื่อนตัวไปอย่างเป็นระเบียบราวฝูงมดแวววาว เมืองทั้งเมืองกำลังฝากชีวิตไว้กับแบตเตอรี่ที่กำลังจะหมดแรง เขาหันกลับมาพร้อมเสียงที่มั่นคงขึ้น ผมพร้อมแล้วครับ ดรไทเลอร์ เราจะทำให้มันเป็นจริงให้ได้เลย ดรไทเลอร์ยิ้มบางๆ ชูแท็บเล็ตขึ้น ดี เริ่มกันเลย เราเหลือเวลาไม่มาก แต่ถ้าเราสำเร็จ มันจะไม่ใช่เพียงความสำเร็จของเรา มันคือความรอดของเมืองนี้ที่อาจรวมทั้งประเทศ หรือโลกทั้งหมด เสียงพัดลมระบายอากาศดังเบาๆ คล้ายจังหวะหัวใจของห้องทดลอง แสงฟ้าจากจอภาพสะท้อนบนโต๊ะแก้วที่เต็มไปด้วยเครื่องมือวิจัย พลังงานแห่งความหวัง เริ่มส่องประกายในห้องเล็กๆ กลางมหานครแห่งอนาคต ดรไทเลอร์หยิบปากกาอิเล็กทรอนิกส์ วาดแผนภาพลงบนบอร์ดขนาดใหญ่ สมการและกราฟที่ซับซ้อนปรากฏขึ้นทีละเส้น ราวกับบทกวีที่เขียนด้วยตัวเลข ต้นกล้า ทุกสูตรที่เราทำ ทุกการทดลองที่ล้มเหลว คือก้าวหนึ่งสู่ความสำเร็จ ต้นกล้าหัวเราะแผ่วๆ แล้วถ้ามันระเบิดล่ะครับ ดรไทเลอร์หัวเราะตอบ ถ้ามันระเบิดเราก็จะเรียนรู้จากมัน แล้ววันหนึ่งมันจะไม่ระเบิดอีกต่อไป เสียงไม้จักรยังคงทำงานต่อเนื่องเต้นเป็นจังหวะเดียวกับความหวังและความรับผิดชอบที่แบกไว้บนบ่าของทั้งคู่ การเดินทางเพื่อสร้างพลังงานแห่งอนาคตเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น